นี่เพชรกล้ากินนมเสร็จก็จะมานอนเล่นอยู่ตรงนี้ นี่ดูดู นี่กำลังเล่นแข้งเล่นขาเดี๋ยว จ๊ะเอ๋ น่า นั่นไง นั่นไง เพชรกล้านี่เกิดวันที่ 3 สิงหาคม 2563 นะจ๊ะ
เกิดเดือนเดียวกันกับแม่
เกิดเดือนสิงหานะจ๊ะ วันนี้ได้ออกมาแล้ว ก็นอนเล่นอยู่ตรงนี้แล้ว รูปหล่อมากเลยนะจ๊ะ นี่ นี่
ได้ 12
วันนี้ได้อายุได้ 12 วันแล้ว เจ้าจ้าจ้า เพชรกล้าเอ้ย เพชรกล้า มามองกล้องหน่อยเด้อลูกเร็ว เบ้อ เอา ชิว
คือมา ควันมา
นี่ นี่กำลังเหยียดขาออก ก็เหยียดออกครับ มันยาวๆ โตเร็วๆ
โอ้ย ให้นอนได้เด้อ
นี่แม่กำลังนอนกับแม่แล้วนะ
ให้นอน โอ้ย โอ้ย นมเปียก ให้นอนเล่นเฟซนี่เด้อ
โอ้ย แม่ยุคใหม่ใส่ใจเฟซบุ๊ก
นอนส่องเฟซนี่เด้อ ไอ้ว่า ไอ้เวท